บรรยากาศดีครับ ลมเอื่อยๆสลับ ลมแห้งไปนะครับเรื่อยๆมีแดดนอนสลับห่มไปบรรยากาศดี สวัสดีครับ สวัสดี ยามเช้าครับมื้อนี้เดือนกันยาครับ มื้อนี้มาตกปลาครับไม้เก่าไม้เดิมตั้งแต่สองปีที่แล้วครับ นี่เป็นเหยื่อนะครับ เป็น รำบ่มสูตรพื้นฐานนะครับขนมปังนี่เอามา ไปให้ปลาสวายซิมนะครับ ลา ปลาชิมาตกสวายน้ำครับกันนาดินมากินก็จะเอาสวาย มีโอกาสเพิ่งได้มาครับมื้อนี้ ล่มเป็นใจครับ โอ้คุณปลาบอนเห็นมั้ง อากาศเป็นใจครับบ่ฮ้อน คือนิดหน่อยปลาบ่บอนครับน่าจะลงกินนาดินแล้วก็ล่มออกจากทาน้ำ พูนะโอ้ยกล่องซูมไปเห็นบ่ แต่บ่ได้ขึ้นนาเบ็ดครับ นี่นาเบ็ดผมตีนานี่ นา ช่วงกลางๆนี่ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานบ่ แต่ผมได้ไปอยู่นี่ได้หกตัวแล้วครับ แต่ว่าได้มือละตัวสองตัวมีมือได้หลายสุดได้สามตัว เป็นยี่สกแต่ส่วนใหญ่มีปลาสวายตัวหนึ่งครับเก้าโล อันนี้เอาเหยื่อมา บริจาคความเป็น ขนมปังเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันต่อไป บ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้อย่างน้อยก็มีบักหอย สี่ห้าหน่วยแล้วในเรือครับ บ่เหี่ยวแน่นอนมื้อนี้ บรรยากาศดีครับลมเอื่อยๆสลับ ลมแห้งไปนะครับเรื่อยๆมีแดดนอนสลับห่มไปบรรยากาศดี แต่ว่าคันมีชุดสปิวหรือว่าชุด อ่าชิงวิวมานั่งตกเล่นนี่แก้ ขาเวลาไปก็น่าสิดีครับ แต่ว่าเราไปรุ่นปลาใหญ่สายยาวดีกว่า เอาละครับผมมาแล้วเต็มแรก ของวันนี้ โอ้นี่ใส่สวยนะ กินหลังไก่คือเก่าครับ ติดตะกัวติดตะกอเลย พอดีผมมาผู้เดียวครับมื้อนี้เซียนเอกบ่ได้มานำ เลยบ่ได้ถ่ายตอนอัด วัดเกือบเว้าครับวัดเว้าไปแล้วตัวหนึ่งมื้อเช้านี้พอมันกระตุกสายแล้วมัน ไอ้ มันสับบ่ถึงนะครับมันกินแล้วมันเลียนย้อน เอาเดี๋ยวจังไปติดตามกันต่อครับเก็บปลาก่อนเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ โอ้ แห้งดีครับ ตัวนี้เริ่มมีไส้ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ตัวที่สองครับโอ้กิน หลังไก่ตะกร้ออีกแล้ว พลาดมาเหมือนครับสามหลังอยู่หัน อยู่ซุ่มห้องพอดีว่าจะเอาเออหลัง เหยียดไก่มาตีพอดีกำลังปั่นเงี้ย เลียนกันมาอีกเลยปีด ตัวที่สองครับ เบิ่งตัวแรกตัวแรกยังบ่ ดูโชว์ดูอีละ นี่ตัวแรกยังยังครับ นี่ตัวสองเอาเก็บปลาก่อนครับ แล้วค่อยมาลุ้นกันต่อ เอาละครับเมื่อนี้ก็ มีสองตัวสองแต้มครับ ซ้ำนี่ละ มันฝ่ามือกูกว่า ถือว่าได้มันอยู่ จังไหนก็ฝากกดติดตามช่องเอที่สไตล์นี้ด้วยครับโดนยังในเห็ดคลิปจะหนึ่งหอผมก็บ่ค่อยมีเวลา ครับเน้น เน้นหากินมากกว่านะครับมีเวลามีโอกาสก็ได้ถ่ายคลิปไว้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บปลาครับกลับบ้าน ขอบคุณครับ